ครับลูกที่สองครับ
ช่วยนำมาคืนโดยครับเน้อครับ
วัดโคขวางครับผมวัดโคขวางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางครับผม ลูกที่สองครับของขับขึ้นนี่ครับ นี่จากทีมงานเหรอครับ
ช่วยกันพอนะครับช่วยกันดูช่วยกันแล้วนะครับ
ในเมืองลำปาง
ในเมียงในเมียงลำปางครับผม
เนาะ
งานจากในเมืองลำปาง
รถประชาสัมพันธ์มันต้องโยกครับเนี่ย <laughs> รถประชาสัมพันธ์มันจะโยกนะครับ <laughs> อ่ะว่าไหนครับว่าไหน
ลูกที่สองครับผมในครับคืนนี้ครับ
อ่ะพร้อมยังนะครับอ่ะที่มามาข้องมาเกี่ยวออกมาก่อนนะครับเนาะ
งานแข่งขันโคมลอยครับวัดโคกขวาง
อ่ะปล่อยให้ทางทีมงานนะครับคนได้ดูได้แล้วนะครับ
อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางครับผม ลูกที่สองครับ ลูกแรกลูกแรกเมื่อกี้ผมเป็นคนปล่อยไปแล้วครับ
กินต้มนะครับวันนี้เนาะ
ครับวันนี้ก็มี ปีนี้นะครับมีสี่ มีสี่แก่นนะนะครับกินต้อมนะไข่งามนี่ฮื้อแล้วนะครับห้าพันบาทนะครับ
รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาทครับ
ปีหน้านี่จะเพิ่มรางวัลฮื้อแหมนะครับ ปีนี้จะหาปีหน้าจะหาสปอนเซอร์ฮื้อแหม
มี มีสี่ลูกครับผม รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาทครับ
ฮื้อหมื่นหนึ่งเลย
ครับคณะกรรมการได้บอกแล้วครับว่าปีหน้าฟ้าใหม่นะครับวันนี้ถ้าท่านได้พลาดโอกาสก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเนาะ ปีหน้าเขายังไม่อยู่เพราะว่าเขาทำประจำเป็นทุกปีนะครับเป็นประเพณีที่บ้านเขาสืบทอดกันมาเมินแล้วนะครับเนาะ ประเพณีอีเป็งนะครับสำหรับวัดคุกขวางเขาเนี่ย โอ้ จัดกันมาเมินแล้วนะครับตั้งแต่ผมเป็นละอ่อนน้อยมาละ <laughs> ปีหน้านี่รู้สึกว่ารางวัลจะนักนะแต่คณะกรรมการได้บอกแล้วนะครับปีนี้มันอาจจะน้อยไปน้อยนะครับเอาละครับขึ้นแล้วครับ เชียร์เลยเชียร์ครับเชียร์เลย เอาคณะกรรมการช่วยพอนะนะครับ <laughs> ใครบอกโอ้เขาโอ้คนเดียวเนาะ <laughs> ใช่ เอาถึงไหนแล้วอาคณะกรรมการพอด้วยนะครับ เอาเชียร์เชียร์ครับ อ่ะสวยงามมาไหนครับจะพอพอ เออ เอาปนไปน้องเขาช่วยพอตัวครับเด้ออ่ะตัดสินตัวนะครับว่าอันไหน อ่ะที่ดีงามนะครับเนาะ เอาบอกผมจะมาหานะครับ
ลูกที่สองครับ การแข่งขันโคมลอยโคมลอยครับ
อ่ะ ดูความสวยงามนะครับเนาะอันนี้คือกับหากันในเมืองนะครับ
วัดครกขวางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางครับผม ลูกนี้ก็ถือว่าสวยงามครับเป็นลูกที่สองครับ
อ่ะ
ในค่ำคืนนี้ครับผม สุดยอดมากเลยครับ
เอ้า เชียร์กันไปครับ อาจารย์ของเชียร์ได้นะครับเนาะคุณน้องเขาช่วยพอด้วยนะครับว่างามมางามเนาะ
ครับสุดยอดครับ
เรื่องรางวัลให้ใจด้วยนะครับ หรือว่าไปสักเพชร
ถือว่าสุดยอด
คณะกรรมการก็ได้นะครับเนาะโอ้นี่งามแต่ดูนะ
นี่ครับถือว่าลูกนี้สุดยอดนะครับเราเลย ครับ สุดยอดครับเรา
สุดยอดอ่ะเออวันนี้ป้องกันแชมป์ป้องกันแชมป์ป้องกันแชมป์
ครับ ป้องกันแชมป์แล้วโอ
เออ้
ยงามแล้ว
เออ อาท่านนายกจะได้เหยียบปิ้งจะละ ว่ากันคนเดียวนะ เออครับ
สุดยอดสุดยอดนะครับ
ลูกที่สองก็จบไปแล้วครับ
สุดยอดเนาะ
อันนี้นะครับก็ถือว่า
ขอบคุณครับผม